การใช้งานโปรแกรม ADG Payroll หมวดการตั้งค่าโปรแกรม ในหมวดการตั้งค่าโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะอธิบายเฉพาะการกำหนดผู้ใช้งานนะครับ เนื่องจากเลือกฐานข้อมูลเนี่ยผมอธิบายไปแล้วในหมวดของ ในหัวข้อของการติดตั้งโปรแกรม การสำรองฐานข้อมูลก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ แล้วก็การตั้งค่าเรื่องเครื่องลูกข่ายเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องตั้งค่า เพราะว่าเราใช้เครื่องเดียว ในกรณีที่มีการตั้งค่าหลายเครื่องนะครับ โทรสอบถามเจ้าหน้าที่ครับผม การกำหนดผู้ใช้งานนะครับ คลิกไปที่กำหนดผู้ใช้งานนะครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ในพนักงานแต่ละคนเนี่ยเราสามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับ เราสามารถเพิ่มขึ้นได้ว่าจะให้ใครทำอะไรได้บ้าง นะครับ ยกตัวอย่างผมเพิ่มนะ ผมเพิ่มนะครับ สมมติผมจะให้ทอม TOM ทอมนะครับ รหัสผ่าน 4321 นะครับ เราตั้งชื่อไปเลยนะ ใส่รหัสผ่าน ตรงนี้มันจะติ๊กถูกอยู่แล้วนะครับ ช่างมัน กดบันทึกข้อมูลครับ นะครับ โอเค บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปิด นะครับ เราเปิดขึ้นมาใหม่ครับกำหนดผู้ใช้งาน นะครับ คราวนี้เราไปติ๊กที่ทอมนะครับ เราก็จะเลือกนะครับ ติ๊กตึ๊บตึ๊บ ให้ทอมทำได้แค่ 3 อย่าง คือติดตั้งโปรแกรม งานทรัพยากรบุคคล จัดการเวลาทำงานนะครับ 2 อย่างไม่ให้ทำ กดบันทึกครับผม นะครับ พอกดบันทึกโอเค เดี๋ยวผมลองปิดโปรแกรมแล้วออกใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเปิดขึ้นมาดูซิว่า ทอมจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของแอดมินก็เหมือนกันนะครับ เราสามารถแก้รหัสได้จากตรงตะกี้เลยนะครับ สมมุติว่ารหัส 1 2 3 4 ที่ให้ไปเนี่ย เกรงว่าจะมีคนรู้ เราก็ทำการแก้แล้วก็บันทึกได้นะครับ วิธีการเดียวกันครับ ติ๊กไปที่ชื่อแล้วก็พิมพ์เลยครับ แล้วก็บันทึก นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ เข้าด้วยรหัสทอมนะที่ผมตั้งไว้ตะกี้ นะครับทอม TOM ทอม password คือ 4321 เข้าสู่ระบบครับ โอเค เมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าทอมนะครับ คำนวณเงินเดือนไม่ได้ รายงานเงินเดือนไม่ได้ แล้วก็ ในหัวข้อของการจัดการเงินเดือนเนี่ย จะ inactive หรือว่าไม่สามารถกดได้ นะครับผม ส่วนในหมวดของอันอื่นๆเนี่ยผมได้อธิบายมาก่อนหน้านี้แล้ว ไม่ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับผม ในหัวข้อถัดไปผมจะอธิบายเกี่ยวกับ งานทรัพยากรบุคคลครับสำหรับหัวข้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ